ตอนนี้ก็ set ก็บวกอยู่ที่ 12.13 นะครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาดูหุ้นนะครับตามอันดับของ Most Active นะครับ ซึ่งอันดับแรกเราจะเริ่มต้นที่ Most Active Value นะครับ ตอนนี้ก็ set ก็บวกอยู่ที่ 12.13 นะครับ ก็กำลังใกล้ 1,500 เข้าไปทุกทีนะครับ โดยอยู่ที่ 1,450.45 จุดนะครับ ก็เป็นการขึ้นอย่างงดงามนะครับสำหรับ Most Active Value ตัวแรกนั้นจะเป็น PTT นะครับ ก็บวกขึ้นไป 0.50 นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 42.75 นะครับตามมาก็เป็นกลุ่มแบงค์นะครับ เป็น K-Bank นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 2 บาทนะครับ โดยราคาอยู่ที่ 11.7 นะครับ ลดลงมา 0.50 นะครับ ก็บวกที่ 1.05 ถึง 0.50 นะครับ ขออภัยนะครับ ตอนนี้ปตทก็วิ่งขึ้นไป 43 บาทแล้วนะครับ อันดับถัดมาก็เป็น TMB ครับ ตอนนี้ก็บวกขึ้นไปถึง 0.05 นะครับ ก็คืออยู่ที่ 1.17 บาทนะครับ ก็ขึ้นมาสวยงามนะครับ แล้วก็อยู่ในอันดับ top ของ Most Active Value แล้วก็ Most Active Volume นะครับสำหรับ TMB Bank นะครับวันนี้ Bank ก็ขึ้นมา 2 อันดับติดๆกันเลยนะครับ อันดับ 3 ก็เป็นกลุ่มปตทครับ PTT EP นะครับ ตัวนี้ก็บวกขึ้นไป 3 บาท ถือว่าขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับ อยู่ที่ 102 บาทนะครับ อันดับ 3 ก็เป็น BAM นะครับ วันนี้ก็ย่อตัวลงมานิดหนึ่งนะครับ ลงไป 0.20 บาทนะครับ อยู่ที่ 22.10 บาทนะครับ แล้วก็อันดับถัดมาก็เป็น SCGP นะครับ ซึ่งในระดับที่เรามองเห็นนี่ก็ถือว่าเป็นการชนเพดานแล้วก็ย่อตัวในตามแนวโน้มของสภาวะหุ้นนะครับ ถ้าเราดูกราฟของปตทนะครับ ตอนนี้ปตทก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งเต็มตัวแล้วนะครับ ก็ดูจากเส้นที่ผ่านเส้น 105 วัน ผ่านเส้น 200 วันขึ้นมานะครับ ผ่าน 14 วันขึ้นมาดูแนวโน้มก็เป็นจุดแข็งแกร่ง แล้วก็ผ่านจุดนี้ไปได้ก็คือจุดพุ่งต่อไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปที่ 50 บาทนะครับ ตามเป้าของโบรกเกอร์ที่ได้ตั้งไว้นะครับ ก็เราเคยดูไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ว่ามีโบรกเกอร์ให้ไว้ที่ 50 บาทนะครับ ก็อนาคตของปตทก็อาจจะไปที่ 50 บาทครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับว่ามีโอกาสจะไปถึง ส่วนจะไปถึงไม่ถึงนั้น ก็รอลุ้น set นะครับ set ถ้าขึ้นต่อไปเรื่อยๆ แนวนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้ปตทนั้นขึ้นต่อไปได้นะครับ เรามาดูตัวถัดไปเป็น Most Active Volume กันดีกว่านะครับ ซึ่ง Most Active Volume นั้น TMB ยังเป็นตัวนำอยู่นะครับ เป็น leader นะครับ ก็มี volume กว่า 93 ล้านนะครับ volume นะครับ ตัวถัดมาก็เป็น T ก็เป็น W นะครับ ซึ่ง W นี้ก็ เป็นตัวที่มาแรงนะครับ ซึ่งถ้าดูจากกราฟแล้วนะครับจะเห็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจน มีการย่อตัวเนื่องจากว่าไปชน เพดานครั้งที่1นะครับ ไปทำ new high ครั้งที่1นะครับ ขึ้นไปที่ 27 บาทนะครับ ก็ย่อตัวลงมา 26 บาทนะครับ ก็ คงจะพิจารณาอีกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามีแรงซื้อแรงขาย อย่างต่อเนื่องมานะครับ ซึ่งดูจาก bid และ offer ก็จะเห็นว่า มีแรงซื้อนะครับอยู่ที่ 73 ล้านนะครับ แรงขายอยู่ที่ 24 ล้านนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะปิดที่ 0.27 ได้สบายๆนะครับสำหรับ บ่ายวันนี้นะครับ เห็นไหมว่าเขาทำขายทำกำไรกันยังไงนะครับ ก็คือ 500,000 500,000นะครับก็ ถือว่าได้กำไรไป เพราะว่าตัวนี้เป็นทำ new high ก็ยังคงจะต้องขึ้นต่อนะครับ เนื่องจากมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะครับ ถ้าดูจากแนวโน้มของ ราคาแล้วนะครับ ตัวถัดมาครับ IRPC ครับอยู่ที่ 3.12 นะครับ ราคาอยู่ที่ 0.06 บวกขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ดูกราฟแต่ละกราฟแล้วก็ดู indicator ง่ายๆ อย่าง D D บวก D ลบนะครับ D ลบอยู่ที่7 ที่ 9 นะครับ ก็ถือว่า เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพราะว่า D ลบนั้นอยู่ไม่ถึง 20 นะครับ นอกนั้นก็มี ADX เกิน 40 ขึ้นไป มี DA บวกเกิน 30 ก็ถือว่าขาขึ้นนะครับ เป็น แนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถ้าดูจากกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่า แข็งแกร่งนะครับ ขึ้นผ่านเส้น 200 วัน ผ่านเส้น 105 วัน ผ่าน เส้น 14 วันขึ้นไปนะครับ ก็ มีแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับสำหรับตัว IRPC นะครับ ถ้าดูจากข่าวก็ ทำกำไรนะครับพลิกกำไร ก็มีการปรับลดการลงทุนนะครับ ราคาเป้าหมาย มีแบงค์ให้ไว้ 2.8 นะครับ 2.80 ซึ่งตอนนี้ราคาก็เลยขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ อยู่ที่ 3.12 นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ IRPC ตัวถัดมาครับเนอก็วันนี้ก็บวกขึ้นไปอีก 0.10 นะครับ อยู่ที่ 4.5056 นะครับ ก็ราคาก็ยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับ ถ้าดูจากกราฟก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เห็นนะครับว่าจะมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เลยเส้น200วันเลยเส้น105วันเลยเส้น14วัน แล้วตอนนี้ก็กำลังจะ พยายามทยอยกลับขึ้นไปใน ที่เขาทำ new high ไว้ก่อนนะครับก็คือ หลังจากที่เจอ new high ก็เป็นตามปกติของหุ้นนะครับ เจอ new high ก็ย่อตัวเจอ new high ก็ย่อตัวนะครับแต่ก็มีการปิดที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาส ตัวนี้ก็ถ้าเป็นเนอก็น่าจะมีโอกาสแถวๆ sideway ไปด้านข้างเรื่อยๆนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ5บาทนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเนอนะครับ สิริครับวันนี้ก็มาแรงครับเปิด มาที่ราคาเปิดที่ 0.81 นะครับเปิดครั้งแรกตอนเช้านะครับ ราคาเปิดที่2ก็เปิด 0.83 นะครับก็ คือเปิดราคาเท่าเดิมนะครับสำหรับตอนบ่ายก็ราคาก็อยู่ที่ 0.83 นะครับแล้วก็ บวกไป 0.02 นะครับ สิรินั้นก็มีแนวโน้มนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่ทำกำไรนะครับ ก็มีแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งเห็นไหมฮะ นี่คือแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มี DA ลบนี้ก็อยู่ที่ 9 นะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แม้ว่าจะมีพาราโบลิกอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปชนพาราโบลิกแล้วเดี๋ยววันถัดมาก็พาราโบลิกก็อยู่ด้านล่างก็จะเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ ตัวนี้ก็มีอนาคตขึ้นไปถึงประมาณ เดี๋ยวดูก่อนนะครับก็มีอนาคตกลับขึ้นไปที่ประมาณ 9.3 นะครับไอ้ 0.93 นะครับ 0.93 เป็นแนวต้านแรกนะครับ ยังคงอีกเยอะนะครับก็มีกลับอีกเยอะนะครับก็จะทำให้สิริผ่านพ้นขึ้นไปได้นะครับ ถัดมาเราดูตัว WHA นะครับวันนี้ก็ลงไป 0.04 นะครับราคาอยู่ที่ 3.21 นะครับตัวนี้ก็มีอนาคต ที่มีโอกาสที่กลับขึ้นไปนะครับเพราะว่า เลยเส้น200วันเลยเส้น105วันแล้วก็ เลยเส้น14วันซึ่งตัด3เส้น2เส้นขึ้นไปนะครับไม่จะย่อตัวลงมานะครับ ก็ยังมีอนาคตไซด์เวย์กลับขึ้นไปเพราะว่าทดสอบ นิวไฮในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ 3.33 กว่านะครับ ก็มีโอกาสกลับขึ้นไปที่ประมาณ 3.40 หรือ 3.42 นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสกลับขึ้นไปเยอะนะครับเพราะว่า ดู indicator DA ลบนั้นอยู่ที่ 9 นะครับก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ประมาณ 3.4 กว่าๆนะครับสำหรับตัว WHA นะครับ ก็เป็นการย่อตัวให้รับนะครับ ก็ สามารถรับได้แล้วก็รอ ให้หุ้นเขาขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาตามนะครับ ตัวนี้อีกตัวครับ ตัวนี้จากที่เคยดูไว้ในคลิปก่อนๆหน้านะครับ จากบ้านปูที่ขึ้นจาก 7 บาทขึ้นมา 8 บาทขึ้นมา ตอนนี้ก็อยู่ที่ บวก 0.20 นะครับ อยู่ที่ 9.25 นะครับ บ้านปูนะครับ ขึ้นมาแรงนะครับ เราดูจากกราฟแล้วก็เห็นว่าก็ทำ new high ตลอดเวลาเห็นไหมครับ ทำ new high นะครับ ก็ หมดสิทธิ์ขาลง คือจบขาลงเรียบร้อย แล้วก็ทำ new high ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เส้นอยู่ต่ำกว่าเส้น105 วัน แล้วก็ 4 วันนะครับ ก็เป็นการเรียงตัวอย่างสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสเดินทางต่อไปครับ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับบ้านปู ก็หลังจากที่ เปลี่ยนธุรกิจคือเสริมทัพธุรกิจด้วย EV นะครับ ไปลงทุนทางด้านโซลาร์เซลล์นะครับ นอกจากทำเกี่ยวกับ ถ่านหินอย่างเดียวนะครับ ก็ขยับขยายไปเป็นแปลงสินทรัพย์ตัวเองไปเป็นโซลาร์เซลล์ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับสำหรับบ้านปูนะครับดูแนวโน้มก็มีโอกาสขาขึ้น ยาวเลยนะครับสำหรับบ้านปู ทีนี้เราก็มาดูตัวถัดมาตัวนี้ก็มาร้อนแรงครับ ตัวนี้ AAV ครับ หลังจากที่ โควิดในต่างประเทศก็จะลดลงแต่ว่าในประเทศไทยเราก็มีโควิดเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ตรวจพบ สาวที่แอบไปทำงานที่พม่า แล้วก็แอบกลับเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็กระจายตัวไปทั้งภาคกลาง กระจายตัวมาที่กรุงเทพกระจายตัวไปที่ จังหวัดต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็กักตัวให้วุ่นนะครับ โรงเรียนต่างๆสำหรับที่เคยนั่งเครื่องบิน มากับสาว พม่าสาวที่ออกไปทำงานที่พม่าก็ ไปคารปิด โรงเรียนปิดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ จากข่าวที่ว่า แว่วๆมาครับ ก็ ยังมีโอกาสที่ ในประเทศไทยนั้นโควิดก็คงจะต้องระบาดกันต่อไปนะครับ แต่ สาธารณสุขก็พยายามควบคุมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ทำให้ AAV นั้น ก็เริ่มจะมี ทิศทางบวกขึ้นมานะครับ บวกขึ้นมา 0.10 นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 2.22 นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาส เสร็จแล้วเราก็ไปดูตัว Most Active Gainer นะครับ ก็ตัวนี้ก็บวกขึ้นมาถึง 0.02 นะครับ ราคาอยู่ที่ 0.18 นะครับสำหรับ B 52 นะครับ เราก็ เป็นตัวที่ ถูกคงจะต้องหาทางแก้ไขแล้วก็ดำเนินการ เพราะว่ามีตัว C ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็แต่โอกาสนะครับก็ยังคงมีต่อเนื่องนะครับว่ามีกำลังซื้ออยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ Ceiling ที่ 0.20 ก็มีโอกาสที่จะไปแตะ 0.20 นะครับถ้าดูจากกราฟ เห็นไหม ตอนนี้พุ่งเลยเส้น2รายวันขึ้นไปเลยนะ ก็อยู่เหนือแล้วมี parabolic รองรับนะครับก็ ทำ new high ขึ้นไปที่ ก็ยังไม่ new high อาจจะเป็น new high ในระยะ เดือน 2 เดือนนี้นะครับ นี่ก็ดีดตัวกลับขึ้นมาก็เลยโดน cash balance นะครับเพราะว่ากลับขึ้นมาเยอะนะครับ หุ้นแต่ละตัวที่เราบอกมาก็มีแนวโน้มขาขึ้นทั้งนั้นนะครับ BEC นี่ก็บวกไป 0.70 นะครับ ราคาอยู่ที่ 6.9 นะครับซึ่ง ดูแนวโน้มก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งครับก็มีโอกาสขึ้นต่อไปนะครับถ้าหุ้นขึ้น set ขึ้น หุ้นพวกนี้ก็ดีดตัวตามขึ้นไปอย่างสวยงามนะครับดูเอเวอร์หน่อยครับเห็นไหมฮะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับแทนที่ก็จะขายกันนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 4 ธันวาคมนะครับก็ มีการซื้อไว้ล่วงหน้าเพื่อรอ set ขึ้นใน อาทิตย์หน้านะครับ ฉะนั้นก็รอกลับขึ้นไปที่ 0.26 นะครับไปเจอแนวต้าน 0.26 อันนี้ก็เป็นแนวโน้มคร่าวๆสำหรับวันนี้นะครับให้ท่านดูว่าแนวโน้มของหุ้นที่ตลาด set บวกนะครับก็ทำให้หุ้นต่างๆก็ ดีดตัวตามขึ้นไปนะครับทุกตัวก็มีกำไรนะครับก็ เป็นช่วงที่ซื้อไว้ตอนที่หุ้นลงก็ มีโอกาสทำกำไรอย่างมากนะครับก็ ดูแนวโน้มแล้วก็คงมีกำไรกันอย่างมากมายนะครับ ก็ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ วันนี้ก็หุ้นขึ้นวันจันทร์หน้าก็ขอให้หุ้นขึ้นนะครับทุกคนจะได้มีความสุขในการถือหุ้น ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ หรือ ทำยังไงก็แล้วแต่ที่ท่านสบายใจนะครับคอมเมนต์ไว้ด้วยก็ได้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ค่ะ ขอบคุณค่ะ